ฮะ ฮะ เสียงใครเมื่อกี้เสียงใคร เมื่อกี้เสียงใคร เสียงกงเม้งเหรอ เออ เสียงกงเม้งเหรอ หืม กงเม้งบอกอะไรกงเม้งกำลังจะพูดอะไร ฮะ กงเม้งกำลังจะพูดอะไร ฮะ หนูกำลังจะพูดอะไร หืม หืมปิ้ว ปิ้ว จ๊ะเอ๋ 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 จิจิ จิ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  โอ้เจ็บกงเม้งมีเจ็บแทน หนูจะดิ้นทำไมหนูจะดิ้นไปไหนฮะ หนูจะดิ้นไปไหน ฮะ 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 เออ เออ